สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับกับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับ เป็นช่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนำเสนอจากประสบการณ์จริงนะครับวันนี้นะครับเราจะนำเสนอทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องของการ หมักเชื้อ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับจากแบบแห้งเป็นแบบน้ำนะครับเพื่อนำไปใช้รดต้นพืชฉีดพ่นใบนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ ครับมาดูส่วนผสมนะครับ อันดับแรกก็จะเป็น อาหารไก่เล็กนะครับ3 กิโลครับ มีรำละเอียด นะครับ2 กิโล น้ำตาลทรายแดงนะครับ เป็นน้ำตาลที่ไม่ได้ฟอกขาวนะครับ1 กิโล แล้วก็ เป็นยาคูนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์แบบแห้งนะครับจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับก็จะมีถังนะครับเป็นถังที่มีฝาปิดนะครับขนาด มากกว่า50 ลิตรนะครับสูตรนี้เราจะ หมักที่50 ลิตรนะครับ ครับวิธีการหมักก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเป็นการ เตรียมอาหารนะครับเพื่อจะเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์นะครับซึ่งจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับเราซื้อมาจากเฟซของท่านอาจารย์ คนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นที่หน้าเฟซนะครับ แล้วก็อันดับแรกเลยก็คือถังนะครับ จุมากกว่า50 ลิตรเราใส่น้ำ50 ลิตรนะครับสูตรนี้เป็นสูตร50 ลิตรจากนั้นก็นำส่วนผสมนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับลงไปนะครับอันนี้เป็นอาหารไก่นะครับ ผมเทลงไปก่อนนะครับ3 กิโลนะครับ น้ำตาลทรายแดง พวกนี้จะเป็นอาหารนะครับที่จะนำไปเลี้ยงจุลินทรีย์นะครับจากนั้นก็จะเป็น รำละเอียดนะครับ2 กิโลนะครับรำละเอียด2 กิโล ฝนก็ตกลินลิน <laughs> ก็จะเป็นยาคูนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ ทำการหมักเท่านั้นเองนะครับไว้ ประมาณ2 สัปดาห์นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ จากนั้นก็จะเทหัวเชื้อแบบ อันนี้เป็นหัวเชื้อแบบแห้งนะครับ จำนวน1กิโลนะครับ นี่ก็จะมีเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์สำหรับพืช มากมายนะครับ แล้วก็กระบวนการหมักตรงนี้ก็จะทำให้เกิด นะครับ ธาตุอาหาร ต่างๆนะครับ ผลดีของตัวนี้ก็คือว่าเวลาเราไปนำไปรดกับต้นพืชนะครับที่บริเวณโคนต้น นะครับ ก็จะทำให้ มีเชื้อราที่ดีนะครับในการที่จะปกป้องพืชของเรานะครับ จากนั้นก็คนไปทางเดียวกันนะครับ เพื่อให้ส่วนผสม มันเข้ากันได้ดีนะครับ แล้วก็แตกตัวได้นะครับ เมื่อเราคน นะครับ ได้ที่แล้วนะครับก็ จะนำไปไว้นะครับแนะนำคือให้ไว้ในร่มนะครับ หรือ ที่ใต้ต้นไม้นะครับอาจจะมีแสงแดดส่องถึงตอนเช้า ตอนเย็น ก็ได้นะครับแดดอ่อนๆนะครับแล้วก็ ให้ คนนะครับเปิดฝาคน 2-3 วัน นะ 3-4 วันคนครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อ หมักได้14 วัน 2 สัปดาห์นะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ทำไม่ยากนะครับทำไม่ยาก สำหรับท่านใดที่ต้องการหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อ จุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งนะครับตัวนี้ก็ติดต่อ เฟซนะครับของท่านอาจารย์ บุญจันทร์นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าเฟซให้ตรงนี้นะครับ ท่าน เป็นคนจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ได้ทำ ทุเรียนอินทรีย์นะครับ ได้ผลดีมากนะครับลองติดตามเฟซของท่านดูนะครับ ผมก็เป็น FC ของท่านนะครับ โอเคครับขั้นตอนการหมักก็ไม่ยุ่งยากนะครับเมื่อเราคน ได้ที่แล้วก็ฝาปิดนะครับแล้วก็ นำถังตัวนี้ไปวางไว้ นะครับในที่ร่มนะครับคน 3-4 วันเปิดฝาคนครั้งหนึ่งแล้วก็ หมักได้สัก15 วันก็สามารถนำไปใช้ได้ครับรายละเอียดตามนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ